สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะแปลกหูแปลกตากันนิดนึงนะครับว่าทำไมเอ๊ะมีพี่หนิงอยู่คนเดียวนะครับ ก็คือว่ามีน้องๆเนี่ยหลายคนนะครับส่งข้อความมาหาพี่หนิงพี่ตั้มนะครับในเพจของหนิงตั้มซุปตานะครับว่าอยากเห็นพี่ตั้มเนี่ยแปลงร่างเปลี่ยนเป็นคุณยายหอยให้ดูครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราบุกไปหาพี่ตั้มด้วยกันเลยนะครับ ว่าให้พี่ตั้มเนี่ยแต่งตัวแต่งหน้าเต็มที่เลยเป็นยายหอยกัน ไปดูว่าพี่ตั้มจะยอมหรือเปล่าไปกันเลยครับ
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
ไปทุกคนเราไปกันเลยนะครับ ไปดูกันครับ อ้าวพี่ตั้มทำอะไรอยู่
เล่น Facebook
มีน้องๆขอมาพี่ตั้ม
ขอว่า
เขาบอกว่าอยากให้พี่ตั้มเนี่ย แปลงโฉมเป็นยายหอย แต่งหน้าเป็นยายหอยให้น้องๆได้ดูหน่อยได้ไหมครับ
วุ่นวายอ่ะ
เอาขอหน่อยไม่ได้น้องๆอยากดูพี่ตั้ม
ได้แต่มันแต่งยากป้าต้องทำฟันดำอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
เหรอ เดี๋ยวไปหาเครื่องสำอางก่อน
โอเคไหม
อ่ะ
เฮ้ยทุกคนพี่ตั้มยอมแต่งด้วย
แต่ตอนนี้ก็เหมือนคนแก่แล้วป่ะเนี่ย
ไปเราไปดูดีกว่าเดี๋ยวพี่ตั้มจะแปลงโฉมเป็นยายหอย ทุกคนตอนนี้พี่ตั้มพร้อมแล้วนะครับ
มีกระจกหนึ่งอันนะครับกับกล่องเครื่องสำอางเซตนี้เลย นะครับอย่างแรกเลยก็ง่ายๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับยายก็ต้องเน้นแบบ หน้าไม่ต้องขาวมาก
อือฮึ
นะครับเราก็ใช้ นะครับแป้งเบอร์ที่มันดำนิดนึง นะครับปุ๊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 บเข้าไปก่อนปุ๊บปุ๊บเข้าไปก่อนนะครับก็คือเราไม่ต้องเน้นแบบดีมากยายก็ต้องตะปุ่มตะป่ำหน่อยๆ
ใช่ไหม
ใช่ปกติแบบถ้าแต่งร้องเพลงก็ต้องแบบเน้นขาวหน้าเนียนนะ
อืม
อันนี้แป้งเบอร์ดำเบอร์3เลยอะนะครับแล้วก็ ความจริงมันต้องแบบ อันนี้นิดนึงเนาะอ่ะ บอกก่อนนะว่าไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่งนะครับแต่แต่งแบบ เอาฮาได้อยู่นะครับอ่ะ ได้ไหม ได้ไหมทุกคนนะครับ
นี่คือจัดให้ตามคำขอน้องๆเลยนะเพราะว่าน้องๆใน inbox มาหาที่เพจหนิงตั้มซุปตากันเยอะมากเลย
สรรหาขออ่ะอย่างที่สองนะครับ
อะไรครับ
ยายเนี่ย จะต้อง ไม่มีคิ้ว
ยายไม่มีคิ้ว
ยายต้องไม่มีคิ้วนะครับเดี๋ยวเราหาก่อนเครื่องสำอางก็โอ้โห มาขอกันแบบ กระทันหันแบบนี้อาจเจอละ เอายายเอาคิ้วยาวก่อนนะ
อุ้ยลบคิ้วเหรอ
ลบคิ้วก่อน ปื๊ด
เฮ้ยคิ้วหายไปเลยอ่ะ
อุ้ย
น้องๆ
หันหา อ่ะคิ้วออกก่อน ไม่
รู้แล้วเหมือนอะไรเหมือนนินจาเต่าเลยอะ
ไม่ใช่
อะไร
กูเสียสละขนาดนี้นะแต่งหน้าเอาคิ้วออกให้ดูเนี่ย
คลิปนี้ต้องล้านวิวเท่านั้นนะ
อ่ะคิ้วหายยัง คิ้วหายยังทุกคน
หายแล้ว
คิ้วหายไม่พอครับ
อะไรต่อครับ
ยังไม่พอครับ ปากต้องซี่ครับยาย
ยายป่วยเหรอ
มันก็ไม่ได้ ยากอะไรมากมาย อ่ะ ต่อไปครับ เราจะมาเริ่มใส่ริ้วรอยให้ยายกัน
นี
ใส่ริ้วรอยให้ยายกัน
่
เริ่มจากนะครับเราต้องหา นี่ก่อน อายไลเนอร์ นะปกติอ่ะพี่ตั้มก็จะใช้แบบ สี อันนี้แต่งริ้วรอยแต่อันเนี้ย ป่ะ นี่คือตีนกู
ตีนกา
ตีนกาเหรอ
ตีนกา
แก่ยัง
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
แก่ยัง
แก่แล้วแค่นี้ก็แก่แล้วเนี่ย
อันนั้นแก่แต่เกิดแล้ว
อุ้ย ยายมีหางคิ้วหัวมาแล้วนะ
แก่ยังทุกคน
รอยย่นมาแล้ว
สวัสดีจ้า
อุ้ยแค่นี้ก็ได้แล้วเหรอ
ยังซ้อม แล้วก็ต้องมีตรงนี้
อือหือเริ่ม
ตาหรือยาย
ตอนนี้เป็นตาอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ย่นย่น
อ๋อรอยย่นเหรอ
ยายต้องย่นเท่านั้นอียายมีหนวดด้วย
แอบเห็นนะมีน้องๆดูอยู่แล้วก็หัวเราะตามอ่ะ
อ่ะพอยัง ยาย ปากจัด
ยายปากจัด
ต้องมีอะไร
ไฝ
ไฟให้ ไม่พออันนี้ไม่พอ
ไม่พอ
อันนี้ไม่พอ ปั่นไฟให้เลยปั่นไฟยายให้
โอ้โหชัดเจน
อุ้ย ยายใส่ฟันปลอมเหรอ
ทำไมอ่ะ
ยายต้องไม่มีฟัน
ยายไม่มีฟันเหรอ
ยายต้องไม่มีฟัน
อ้าวแล้วทำไงให้ฟันพี่ตั้มหายอ่ะ
ถอนดิเอากรรไกรมาดิ
อ่ะถอนฟันเลยนะ
ยังเหรอ เช็คนี่คือเช็คกันนะ เช็คอาจจะได้เหรอ น้องๆถ้าลองเรียนแบบนะ อ่ะ โอเคไม่ออกแล้ว ทุกคน ไม่ออก
อุปสรรคของยายในวันนี้นะครับอายไลเนอร์แห้งครับ
ไม่ติดอ่ะไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
ไม่ติดอ่ะ
พยายามมาก
เฮ้ยมันหมดอ่ะเปลี่ยนติดนะแกล้งกูเหรอ แป๊บนึงนะคน แป๊บนึงครับ
ทุกคนที่พี่ตั้มยิ้มแบบนี้นะครับก็คือไม่ให้น้ำลายมันลงมา เลอะที่ฟันนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะทาไม่ติดนะครับ
เออ
อุ้ยดูไปดูมาเหมือนยายดัดฟันนะเนี่ย
ได้ไหม
ได้
นะคัดกัน อ่ะแล้วตอนนี้ครับ
ครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนจากตาเนี่ยให้เป็นยาย
อืม
ตะดึง
โอ
ต้องมีผมปลอม้ด้วยเป็นวิกผมเอาฝั่งไหนดีอะเอาฝั่งขาวเลยนะ
ฝั่งขาวเลย
ฝั่งขาวเลยนะโอเคเราก็ต้องแบบรวบๆผมขึ้นไปก่อน ต้องใส่ชุดปะเนี่ย
ใส่หน่อยดีจะได้แบบว่าเต็มยศยายหอยไปเลย
อย่ายัง
ยายแล้วยายแล้ว
แล้วสิ่งที่เด็กแบบว่า
ทำไม
ต้องถามทุกคลิปเลยคือ
น้องๆชอบกิฟยาย
โด
No, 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 no.
เป็นไง
หอมชื่นใจมากอ่ะกิฟยาหอยมา ตื้อดึง เหมือนยายัง
เหมือนแล้ว
เหมือนยายัง
ยายหอยมาแล้ว
สวัสดีจ้าขาดอะไร
ขาดชุดไงพี่ตั้มเปลี่ยนชุดเลยไหม
ขาดชุดนะ จัดให้จ้า
โอเค
ตอนนี้ก็
ยาย ทำไรอ่ะ
<laughs> นมไง
เดี๋ยว
ฮะ
ขออีกรอบดิ เดี๋ยวแล้วอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
นมไงก็นมยายไงยายต้องมีนมดิ
นมเหรอเหมือนมะละกอเลยอ่ะ
แก่แล้วก็ต้องนมยายเปาหวา
โอ้โห
นี่
ยังไง
ใครใหญ่ไม่รู้นะแต่ยายควงได้
เออ อุ้ย
ควงนม อ่ะมีเสื้อจงกระเบนเอ้ยเสื้อ
อ่ะ คอกระเช้า
คอกระเช้ากับจงกระเบนแล้ว
อืม
ที่ขายไม่ได้เลย
คือ
ยายต้องมีเสื้อคลุมลูก
เสื้อคลุมเวลาไปทำบุญเหรอ
เออไม่เสื้อคลุมเคยเห็นไหมยายเคยแต่งตัวแบบนี้บ้างที่บ้านอ่ะ
เออคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน
เออ นะพอเสร็จแล้ว
อือฮึ
ยายเฮ้ยยายกลัวผีอ่ะ
เอ้ากลัวผีก็ต้องมีพระปะ
ต้องมีพระปะ
มีพระ
มันต้องมีพระอ่ะนิมนต์หลวงพ่อ
เดี๋ยว
ตึงฮะ
ยายทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
มันเป็นหลวงพ่อเงินลูก
หลวงพ่อเงินเหรอ โอ
หลวงพ่อ้เงินลูก
อุ้ยหลวงพ่อเงินจริงๆด้วยอ่ะ
หลวงพ่อเงินเงินเงินเลยลูก
100เลยอ่ะ
แต่เวลาเดินต้องระวังนะลูก
ทำไมอ่ะ
เวลานมมันเขย่าแล้วพระตีปากแตกเลยลูกอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่ะต่อไป
ครับ
อุ้ยเหมือนหัวยังโล่งอยู่นะ
อืมเอากิฟอีกสักอันไหมล่ะ
กิฟอีกสักอันดีกว่าไหม
อ่ะ
อยู่ไหนนะเอาอะไรดีอ่ะนี่เลยลูก
หืม
กิฟอีกสักอันหนึ่งลูก
โหขวดสไลด์ว่าแล้วว่าหายไปไหน โธ
กิฟยายไม่ใช่ขวดซันไลลูก
่ เอาเหรอ
ติดลงมาเดี๋ยว อ่ะสปอนเซอร์ซันไลกับยาดมโปยเซียนเข้าได้เลยลูก อ่ะได้ไหม
เฮ้ยได้
ตึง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 ทุกคน
ว่า
อยากรู้ว่าที่บ้านเนี่ยมียายคนไหนมียายที่บ้านใครเนี่ยแต่งตัวแบบนี้บ้าง
อือหือ
แล้วถ้าเกิดอียายคนเนี้ย
อืม
ไม่ให้ชื่อว่ายายหอยเนี่ย
จ้ะ
จะให้ชื่อว่ายายอะไรเดี๋ยวลูกแต่งชื่อให้ยายทีลูกถ้าไม่ให้ชื่อยายหอยจะชื่อยายอะไรล่ะลูกนะ ชื่อยังไม่ครบยังไม่ครบลูกยังไม่ครบลูกยังไม่ครบลูก
ทำไมอุปกรณ์เยอะจังเลยอะยาย
รอก่อนลูกรอก่อนลูก
โอ้โหมีกระเช้าด้วย
ไม่ใช่กระเช้า
อะไรล่ะ
เชียนหมากลูกเชียนหมากนี่
อ๋อเชียนหมาก อันนี้คืออะไรยายจะขายอะไรอ่ะ
ยายขายไอติมลูกเอายังไม่พอยายต้องใส่แว่นลูกยายไม่ยายแก่แล้ว จังหวัดอีกจ้ะลูก ยายแก่แล้วลูก
ยายเต้นหน่อยเร็วบนบันไดเลยยายขึ้นบันไดเลย
ไป ที่พาไปบีกินลงที่พาไปร้องเที่ยวที่พาไปทำบุญอยู่วัดนะวัดอมตะที่พาไปเต้นรถแห่ที่พาไปแวะนะเซ่แว่ที่พาไปกินไปเงี้ยจากนั้นก็ไปหลันล้าง ทำขนาดนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะลูกนะ คลิปหน้าทำอะไร ส่งมาได้เลยลูก SMS ลูกส่งมาได้เลยในเพจหนิงตั้มซุปตาลูก บ๊ายบาย